เอ่อทีนี้นะคะเรากลับมาที่เราแชร์หน้าจอเมื่อสักครู่ค่ะเมื่อกี้เราเริ่มบันทึกไปแล้ว เพราะว่า โอเค เดี๋ยวจะได้เอาลงไว้ให้ย้อนหลังด้วย จริงๆใน Meet มันก็บันทึกได้แต่ว่าพอใช้เมลส่วนตัวเห็นมันไม่ขึ้นตัวบันทึก แต่ถ้าใช้เมลของโรงเรียนเมื่อก่อนนะคะก็เห็นมันมีบันทึกได้เนาะอันนี้มันไม่เห็นมีเมื่อกี้หรือหาไม่เจอก็ไม่รู้เอ่อทีนี้ เดี๋ยวคำสั่งอ่ะเด็กๆดูนะ อันแรกที่จะทวนให้คือคำสั่งที่ที่ควบคุมคีย์บอร์ดอะค่ะให้ตัวละครมันเดินไปเดินมาได้นะคะอ่ะครูเอาแมวออกก่อนทวนนะเอาแมวออกก็คือเราก็มาลบตัวละครที่ข้างล่างที่มุมล่างตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตัวแมว นะคะ ไปที่หัวแมวเนี่ย แล้วก็คลิกขึ้นมาอ่าถ้าในมือถือก็ ถ้าสามารถหมุนแนวนอนได้ก็ใช้แนวนอนมันจะเห็นได้ชัดหน่อยนะคะ แล้วก็จิ้มขึ้นมา เสร็จแล้วตัวที่เราจะใช้วันนี้มีลูกบอลกับมีชามนะคะ มีลูกบอลอ่ะครูใช้บอลตัวนี้นะคะ สีหนึ่งลูก พอเปิดไลน์ทิ้งไว้เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลน์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูใน อ่ะ เสร็จแล้วก็ จะเพิ่มอีกตัวละครหนึ่งคือชาม เอาแค่สองตัวก่อนนะคะ ชาม ชามที่จะทำให้มันเป็นตัวรับลูกบอลอ่ะเพิ่มชามเข้าไป สองตัวนะคะสองตัว ทีนี้ก็จะมาหาตำแหน่งเริ่มต้นของชามค่ะว่าจะให้มันปรากฏตรงไหนแล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะสมมติครูเริ่มตรงกลางนะคะ เหมือนเดิมเวลาเราเช็คตำแหน่งก็คือดูที่ x ตรงนี้นะคะ x กับ y ตรงนี้อ่ะ เวลาที่เราทำนะคะ ตัวชามเนี่ยก็คือพอเราเปิดสั่งเล่นโปรแกรมปั๊บสั่งกดธงเขียวเล่นเกมปั๊บก็ให้ชามปรากฏขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาที่ Event นะคะ Event แล้วก็ใช้ธงตัวนี้ลากมา เมื่อกดธงเขียว เอ๊ะวันนี้หน้าจอเล็กไปไหมอะ โอเค เมื่อกดธงเขียวนะคะ สวัสดีค่ะ แก้ม เมื่อกดธงเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะบอกว่าเมื่อกดธงเขียวให้ชามนะคะ ให้ชามอยู่ที่ตำแหน่งใดนะคะ การกำหนดตำแหน่งนะคะ ก็ไปที่เครื่องมือ motion นะคะ เครื่องมือ motion จริงๆ ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆ เวลาที่เราเริ่มทำใหม่ๆ อย่างที่บอกค่ะ ให้มาหัดเขียนตัวนี้ก่อน ค่อยๆเขียนไล่ลำดับไปงาน แยกเป็นตัวละครไปเลยก็ได้ค่ะ ชามหนึ่ง หนึ่ง ชามทำอะไรบ้าง ก็คือชามปรากฏขึ้นที่ตรงกลางเวที สอง ชามเอ่อ move ไปทางซ้ายเมื่อกดคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้มาเขียนอธิบายเป็นคำอธิบายไล่ไป แล้วเดี๋ยวเราเราจะได้เอาไปใส่โค้ดได้ง่ายนะคะอ่าแต่ถ้าคล่องแล้ว ถ้าคล่องแล้วถ้าเหมือนเหมือนเกมเล็กๆ เหมือนชิ้นงานเล็กๆ ถ้าเราคล่องแล้วเราก็อาจจะไม่เขียน storyboard ได้ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ๆ ยังไงก็แนะนำว่าก็ยังต้องมี storyboard นะคะอ่า นี่นะคะ มันขึ้นอะไรอยู่อะ Protect count not save อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เอ่อ พอใส่ตัวนี้นะคะว่าอันนี้คือกำลังทำที่ชามนะ ก็มากำหนดตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งของชามว่าให้ให้มันอยู่ตรงไหนของจอเมื่อสั่งกดธงเขียวนะคะคำสั่งกำหนดตำแหน่งถ้ายังไม่ลืมกันก็คือคำสั่ง go to x และก็ y แล้วก็ระบุตำแหน่งให้ตรงกันกับไอ้เจ้าตรงเนี้ยค่ะ ตรง property ของมันตรงด้านขวาเนี่ยค่ะอ่าให้กำหนดตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่งไปที่บล็อกสีม่วงนะคะ ไปที่บล็อกสีม่วงบล็อกลุกใช้คำสั่งคือ show อ่าใช้คำสั่งคือ show วันนี้ได้คำสั่งใหม่คำสั่งแรกแล้วนะคะ คือคำสั่ง show show หมายถึงให้แสดงตัวละครนะคะ มันจะใช้คู่กับอีกคำสั่งหนึ่งซึ่งจะใช้วันนี้เหมือนกันคือคำสั่ง hide hide ก็คือคำสั่งซ่อนตัวละครนะคะ ในการทำเกมเนี่ย เรามักจะเจอคำสั่งสองคำสั่งนี้เยอะมากๆนะคะ ให้ซ่อนให้โชว์ให้ซ่อนให้โชว์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นพอเหมือนชามแตะสัมผัสลูกบอลก็ให้ลูกบอลหายไป ให้มันหายไปก็คือให้ซ่อนนั่นเองค่ะ ให้ซ่อนตัวละครไป เพราะฉะนั้นโชว์กับ hide แต่ถ้าเมื่อเราซ่อนแล้วพอเราเราเราให้มันทำงานใหม่ ถ้าเราไม่สั่งให้มันโชว์ มันก็จะไม่ไม่โชว์นะคะ มันก็จะหายไปจากหน้าจอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการเริ่มใหม่ก็ต้องสั่งโชว์นะคะ ให้มันทำใหม่อีกรอบก็โชว์มันขึ้นมา อ่ะ อันนี้คือเมื่อกดธงเขียวให้ปรากฏชามขึ้น ก็ใช้โค้ดแค่นี้เองค่ะ เมื่อกดธงเขียวให้ปรากฏชามขึ้นที่ตำแหน่งใดนะคะ ทีนี้เราจะมาทำคำสั่งควบคุมชามใช้คำสั่งจากสัปดาห์ก่อนได้เลยค่ะก็คือควบคุมคีย์บอร์ดนะคะถ้าเป็นของเด็กๆที่ใช้ในมือถือก็ใช้ปุ่ม เอ เอส อะไรนะ ดับเบิลยู ดี แทนปุ่มลูกศรซ้ายขวาบนล่างได้เลยนะคะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันไม่มีไม่มีปุ่มลูกศรใช่ไหม แต่ถ้าในทำในคอมอะค่ะก็ใช้ปุ่มลูกศรได้เลยของครูขออนุญาตใช้เป็นปุ่มลูกศร มาที่บล็อกอีเวนต์นะคะ ในหนึ่งตัวละครจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้หลายเหตุการณ์นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่กด ธงเขียวอย่างเดียวแล้วถึงจะทำงานได้นะคะ กดตัวอื่นก็ทำงานได้เหมือนกันนะคะ กดตัวอื่นก็ทำงานได้เหมือนกัน ก็ทีนี้ ไปที่คำสั่งคือ when นะคะ จุดๆๆตรงนี้อ่ะตรงนี้คือให้เลือกให้เลือกคีย์บอร์ดว่าต้องการจะคุมตัวละครนี้ด้วยคีย์บอร์ดใดนะคะ when จุดๆๆตรงนี้อ่ะอย่างของครูครูใช้ลูกศรก็จะใช้ตรง arrow เนี่ยค่ะสี่ตัว up arrow down arrow right arrow left arrow นะคะสี่ตัวนี้อ่ะต้องการให้มันไปทางขวาอ่ะครูเลือก right arrow ต้องการทำให้ไปทางขวาก่อนนะคะ ทีนี้เวลาสั่งให้มันไปทางขวา พอเราสั่งแบบพอเราเลือกตรงนี้เสร็จอันดับต่อไปคือกำหนดทิศทางว่าให้ทิศทางคือไปทางขวานะคะ ทิศทางไปทางขวาก็การกำหนดทิศมาที่บล็อกสีน้ำเงินคือ motion นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งคือ point in direction point in direction คือกำกำหนดทิศทางในการเดินของตัวละครนะคะ จะเห็นว่าพอเรากดตรงข้างหลังที่องศาเนี่ยค่ะ มันจะมีลูกศรชี้อยู่แล้วง่ายๆจำง่ายๆแค่นี้ ถ้ามันชี้ลูกศรชี้ไปไหนแสดงว่าตัวละครจะเดินไปทางนั้น เราอยากให้ตัวละครเดินเดินไปในทิศไหน ก็ให้เราหมุนลูกศรให้ชี้ไปในทิศที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราชี้ขึ้นข้างบนแสดงว่ามันจะเดินขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็หมุนลูกศรเอา ตอนนี้ต้องการให้เดินไปขวา ก็ต้องเอาลูกศรชี้ไปขวาแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งสั่งให้เดิน สั่งให้เดินก็คือคำสั่ง move นะคะ ตัว move ตรงนี้จะให้เดินเร็วเดินช้าก็ใส่ตัวเลขนะคะ ใส่ตัวเลขมากก็เดินเร็วหน่อยใช่ไหมคะ กดหนึ่งครั้งก็ move ได้เยอะหน่อยอ่ะในที่นี้ครูไม่เปลี่ยนนะครูใส่แค่สิบเหมือนกัน นี่คือได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งคีย์นะคะ ได้แล้วหนึ่งคีย์พอด้านซ้าย ด้านบน ด้านล่างก็ทำเลียนแบบแบบนี้ได้เลยทำเลียนแบบได้เลย แต่เปลี่ยนคีย์ ก็กลับไปที่บล็อก event เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกคำสั่ง when จุดๆๆคลิกมาตรงนี้เราก็เปลี่ยนคีย์ค่ะอ่าเปลี่ยนคีย์เมื่อกี้ขวาแล้วใช่ไหมก็เอาซ้ายบ้างนะคะ ก็เป็น left arrow อ่าพอเป็น left arrow ก็เลียนแบบคำสั่งข้างบนได้เลยนะคะ ก็คือมากำหนดทิศ พอใส่ใส่ใส่เหตุการณ์ให้มันเสร็จก็กำหนดทิศก็กลับไปบล็อก motion นะคะ แล้วก็คำสั่งคือ point in direction ทีนี้ตรงนี้ให้กดเปลี่ยน ให้กดเปลี่ยนนะคะ ให้หมุนลูกศรมา left ก็คือต้องไปทางซ้ายใช่ไหมคะ หมุนลูกศรมาให้ชี้ไปทางนี้องศาที่ได้ก็คือลบเก้าสิบองศานะคะ แล้วก็ใส่คำสั่งให้มัน move ก็คือให้มันเดิน เนี่ยค่ะ ก็จะเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาได้แล้วนะคะ เดินซ้ายเดินขวาได้แล้ว ทีนี้ก็ยังเหลือสองอันคือบนกับล่าง ก็ทำเลียนแบบเหมือนเดิมอีก ก็กลับไปที่บล็อก event นะคะ แล้วก็ใส่คำสั่งคือ when จุดจุดจุดคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ปุ่มว่าจะคุมด้วยปุ่มอะไร ให้มันขึ้นข้างบนอ่ะให้ขึ้นข้างบนของครูก็จะเป็น up arrow นะคะ up arrow ก็คือให้กดลูกศรขึ้น เสร็จแล้วก็กำหนดทิศอ่าเลียนแบบคำสั่งเดิมกำหนดทิศก็ไป point in direction point in direction กำหนดทิศ อยากจะให้มันขึ้นข้างบน ก็กดตรงนี้ค่ะ กดตรงองศาตรงเนี้ย แล้วก็หมุนขึ้นอ่าลากมันขึ้นไปให้ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะคะ หมายความว่าฉันกำลังจะให้เธอเดินขึ้นข้างบนนะ แล้วก็เอาคำสั่งเดินมาใส่ก็คือ move นะคะ เอา move มาใส่ ได้แล้วคีย์ที่สามนะคะ ต่อไปคีย์ที่สี่ก็คือลงล่าง ไปซ้ายไปขวาขึ้นบนแล้วก็ต้องลงล่าง ก็ทำเลือกเหตุการณ์เดิมมาค่ะ when จุดๆๆตรงนี้ เปลี่ยนให้เป็นลูกศรที่ชี้ลงข้างล่างนะคะ ใครไม่ใครงงบอกได้นะคะ ใครไม่ทันบอกได้อ่าถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราศึกษาเพิ่มเติมในคลิปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เลือกคำสั่งทิศทางให้เขา แล้วก็เอาหมุนลูกศรให้ชี้ลงข้างล่าง เรากำลังจะบอกว่าทิศที่จะไปคือด้านล่างนะ แล้วก็เลือกคำสั่ง move มาใส่ก็คือเดินอ่ะให้เดินไปข้างล่างนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้กำหนดคือ เวลาที่เราทำตัวควบคุมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันเกิดอาการเห็นไหมเต็งเต็งเห็นอันนี้ไหมอ่า เห็นไหมคะ มันคือตัวชามมันไม่หงายแบบนี้ค่ะ มันมันเปลี่ยนตามตัวลูกศรที่กดเลย ถ้ากดไปซ้ายมันก็หันซ้าย กดไปขวามันก็หันขวา กดขึ้นบนมันก็หงาย กดลงล่างมันก็คว่ำอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ เราต้องการให้ชามเราเนี่ยมันมันหงายอยู่ตลอดเวลา เราต้องการให้ชามเป็นแบบนี้ตลอดเวลานะคะ ทีนี้วิธีการแก้คือให้กดตรง direction ตรงนี้ค่ะ direction ตรงตรง property ของเขาตรงเนี้ย แล้วไอ้เจ้าสามปุ่มข้างล่างใต้ใต้วงกลมเนี่ยค่ะ จะมีอยู่สามปุ่มใช่ไหมคะ ให้เราล็อกค่ะ กดที่อันเป็นลูกศร อันเป็นลูกศรแล้วก็มีเส้นขีดทับนะคะ ก็คือ do not rotate ก็คือไม่ต้องหมุน อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แบบนี้ไม่ต้องหมุน ไม่ต้องไม่ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ให้อยู่แบบนี้ตลอดไม่ว่าฉันจะกดคีย์อะไรให้ชามมันหงายอยู่ตลอดเลย ก็คือล็อกการหมุนนะคะ เปลี่ยนตัวเนี้ย อ่าทีนี้ครูลองกดใหม่นะคะครูกดลูกศรขึ้นบนเห็นไหมคะอ่าเห็นเห็นสังเกตตรงตรงทิศที่มันชี้ขึ้นไหมครูกดลูกศรไปซ้ายเห็นไหมคะชามก็จะไม่พลิกหงายนะคะชามจะไม่พลิกไม่อะไรแล้วชามจะอยู่ตำแหน่งเดิมที่ครูกดลูกศรซ้าย ลูกศรลงล่าง ลูกศรไปขวา ลูกศรขึ้นบนอ่ะถ้าของเด็กๆ หรือของคุณครูที่ทำกับมือถือก็มันก็จะกดตัวอักษรที่เลือกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น A S W D อาจจะใช้ปุ่มคีย์บอร์ดอื่นก็ได้ที่เราเราเรากดได้เร็วในมือถือนะคะอ่ะเราปุ่มไหนที่เรากดได้ถนัดในมือถือเราก็ใช้ได้อ่ะเด็กๆงงไหมคะ ตรงนี้เด็กๆไม่ไม่ได้เข้ามาเมื่อสัปดาห์ก่อน อันนี้คือคำสั่งจากสัปดาห์ก่อนอ่าทำให้ตัวละครมันมันเดินด้วยการควบคุมด้วยคีย์บอร์ดเพราะเวลาเราเล่นเกมเราต้องคุมด้วยคีย์บอร์ดใช่ไหมคะ เป็นไง พอพอพอจะเข้าใจไหมคะตรงนี้ นะ ตัวชามไม่ต้องทำอะไรมากค่ะสำหรับวันนี้เออแต่พรุ่งนี้มันจะมีชามชามจะต้องทำหน้าที่เก็บคะแนนแต่วันนี้ยังไม่ต้องเก็บวันนี้เอาแค่ชามเดินได้นะคะวันนี้ให้ชามปรากฏแล้วก็ชามเดินได้เพราะฉะนั้นโค้ดของชามก็จะมีมีแค่นี้นะคะโค้ดของชามมีแค่นี้แหละก็คือมี เมื่อกดธงเขียวให้ชามปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งใดนะคะอ่าเมื่อกดธงเขียวให้ชามปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งใดต่อมาสั่ง ว่าให้ชามมันเดินด้วยปุ่มต่างๆหนึ่งปุ่มก็คือหนึ่งเหตุการณ์นะคะหนึ่งปุ่มก็คือหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยหนึ่งเหตุการณ์จะเห็นว่ามันไม่ได้ต่อกันถูกไหมคะอ่าเป็นตัวใครตัวมันแบบนี้หนึ่งปุ่มก็หนึ่งเหตุการณ์เมื่อเมื่อเลือกปุ่มมาเสร็จให้กำหนดทิศทางว่าปุ่มนี้จะให้เดินไปทิศไหนก็คือใช้คำสั่งคือ point in direction นะคะแล้วก็หมุนทิศให้เขาแล้วก็เอาคำสั่งเดินมาใส่ก็คือคำสั่ง move นะคะวันนี้จะจริงๆมันง่ายมากเลยอันนี้นะคะอ่ะทีนี้พอได้ชามเรียบร้อยและชามเดินได้เรียบร้อยแล้วนะคะชามเดินได้เรียบร้อยแล้วของเราเอ่อต่อไปเราก็จะมาทำ ลูกบอลอ่า เราจะมาทำลูกบอลค่ะ ทำลูกบอลเมื่อกี้ได้คำสั่งใหม่คือคำสั่งโชว์ใช่ไหมคะก็จะเอามาใช้กับลูกบอลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันเลื่อน เลื่อนหน้าจอไม่ได้ มันบังคับให้โหลดอยู่นะเดี๋ยวขอโหลดนิดนึงนะคะ เกิดอะไรขึ้น มันบังหน้าจอ มันบังหน้าจออยู่ไงลากก็ไม่ลง เพิ่งเคยเจอคำสั่งนี้ น่าจะมีผลกับตอนที่เราสั่งอัดแน่เลย อ่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะคะเอ่อเราเอา ลูกบอลนะคะลูกบอลทีนี้ลูกบอลคือเราจะให้มันโชว์จากข้างบนเวลาที่มันเวลาที่มันจะห้อยลงมาเนี่ยเรา จะหล่นลงมาก็คือมันจะเริ่มจากข้างบนนะคะในแนวเราก็หาว่าข้างบนเนี่ยจะเอาแนวประมาณไหนอ่าแนวประมาณไหนก็คือ คือด้านบนตรงเนี้ยก็คือแกน y นะคะแกน y จะให้อยู่ตำแหน่งประมาณไหนอ่ะสมมุติให้เริ่มจากประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือ y ที่ร้อย ร้อยหกสิบนะคะร้อยหกสิบแต่แกน x อะค่ะแกน x เนี่ยเราจะไม่เอาไม่เอาตามของเขาตรงเนี้ย ไม่เอาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราทำเกมอะค่ะบอลมันจะไม่ปรากฏที่เดิมถูกไหมมันต้องต้องสุ่มหล่นจากตรงโน้นบ้างหล่นจากตรงนี้บ้างแสดงว่าเอ่อในการหล่นแต่ละครั้งเนี่ยบางทีครั้งครั้งแรกหล่นตรงนี้แต่พอครั้งต่อไปอาจจะหล่นจากจากฝั่งนี้ก็ได้หรือหล่นจากฝั่งนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแกน x อะค่ะเราจะสุ่ม สุ่มเขาเรียกสุ่มตำแหน่งของแกน x เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเกมลักษณะเนี้ยให้เราวัดตำแหน่งค่ะว่า x อะค่ะ x ซ้ายสุดเราต้องการที่เท่าไหร่อะอย่างเครื่องนี้ x ซ้ายสุดอยู่ที่ประมาณลบสอง ร้อยยี่สิบ แล้วกันนะคะ ลบสองร้อยยี่สิบ นี่คือ x ซ้ายสุด แล้วก็มาดูว่า x ขวาสุด ขวาสุดของของเวทีเราในเครื่องเราแต่ละเครื่องมันมันไม่เท่ากัน เพราะเซตค่าความละเอียดจอภาพไว้ไม่เท่ากันนะคะ x ขวาสุดประมาณเท่าไหร่อ่ะอยู่ที่ประมาณอ่ะก็เดี๋ยวเอาลบสองร้อยยี่สิบถึงบวกสองร้อยยี่สิบอันนี้คือ x คือแนวเนี้ยสุ่มสุ่มตรงไหนก็ได้โผล่แต่ละครั้งนะคะ แต่ y เอาเท่าเดิมนะคะ คือหนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราก็จะสั่งที่ event ค่ะว่าเมื่อเมื่อกดธงเขียว เมื่อกดธงเขียวนะคะ ให้ตำแหน่งของตัวลูกบอลปรากฏที่ตรงใดก็ใช้คำสั่งเดิมคือ go to x และก็ y y เนี่ยเราเอาหนึ่งร้อยหกสิบแต่ x อะเราไม่เอาเราไม่เอาตัวนี้ x นะคะ เราไม่เอาตัวนี้ เราจะให้สุ่มทีนี้คำสั่งใหม่อยู่ที่คำสั่ง operator อยู่ที่สีเขียวค่ะคำสั่งใหม่วันนี้อยู่ที่สีเขียวคำสั่งที่ใช้คือ pick random นะคะคำสั่งนี้นะคะ อยู่ที่สีเขียว pick random หมายถึงการให้สุ่ม สุ่มระหว่างตั้งแต่ค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เอาไปใช้กับเกมเวลาทำคณิตศาสตร์ เราให้สุ่มแล้วต้องการให้เด็กบวกเลข โดยที่มันจะสุ่มอ่ะอย่างเช่นหนึ่งถึงสิบสุ่มรอบแรกอาจจะได้เลขเก้าสุ่มอีกรอบอาจจะได้เลขแปดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการสุ่มสุ่มสุ่มออกมาสุ่มเลขออกมา เราเอาคำสั่ง pick random เนี่ยค่ะ เราอยากจะให้มันสุ่มเกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้เราเอาคำสั่ง pick pick random ไปใส่ไว้ตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีรูปร่างเหมือนกันเลยเห็นไหมพอเราเอาเมาส์เอาเมาส์ลากไปเนี่ยมันจะมีแถบสว่างขึ้นที่ x แล้วจะเอาไปใส่ที่ y ก็ได้สุ่มที่ y ก็ได้ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องการสุ่ม y เราต้องการ y คือแนวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้ไปสุ่มที่ x ค่ะ เมื่อกี้เราดูไว้แล้วว่าซ้ายสุดอ่าอันนี้คือค่าเริ่มต้น ซ้ายสุดเมื่อกี้คือลบสองร้อยยี่สิบที่ต้องการ ส่วนขวาสุดก็คือสองร้อยยี่สิบอ่าให้แนวให้แนวเนี่ยเป็นตั้งแต่ขอบด้านซ้ายไปขอบด้านขวานะคะอ่าตรงตรงช่องแรกคือค่าเริ่มต้น ช่องข้างหลังคือค่าสุดท้ายนะคะ ที่ต้องการให้สุ่มตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะอ่าได้ pick random เสร็จเสร็จแล้วค่ะ อย่างที่บอกก็จะต้องสั่งโชว์นะคะ ก็กลับมาที่บล็อกสีม่วงหรือบล็อก look นะคะ สั่งโชว์แบบนี้อ่าอันนี้คือเมื่อกดธงเขียวให้ลูกบอลปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็สั่งโชว์สั่งโชว์ลูกบอลขึ้นมาที่ตำแหน่งใด ทีนี้ลูกบอลจะต้องวิ่งตลอดเวลา ลูกบอลจะต้องวิ่งวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาจนกว่าจะกด stop เกมนะคะ ต้องวิ่งตลอดเวลาเลย วิ่งตลอดเวลาก็คือการทำซ้ำเรื่อยๆทำซ้ำตลอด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 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะใช้คำสั่ง forever เข้ามานะคะ ใช้คำสั่งเหมือนที่ทำปลาสัปดาห์ก่อนเลยนะคะ forever คือคำสั่งที่ใช้สำหรับให้ทำงานซ้ำๆตลอดตลอดนะคะอ่ะแล้วก็ ตรงนี้ ข้างบนเราว่าด้วยเรื่องของการปรากฏแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอ forever เนี่ยค่ะ forever เอ่อ เราก็จะทำให้บอลเนี่ยมัน move ลงมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ ในส่วนของ forever คือให้บอลมัน มันหล่นลงมาข้างล่าง หล่นลงมาถึงข้างล่างเสร็จ อ่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่ามันมาถึงข้างล่างแล้ว ชามยังรับไม่ได้ ก็ให้มันหายไปแล้วก็ไปปรากฏใหม่ที่ข้างบนต่ออีกรอบนะคะ ก็คือให้วนอยู่แบบนี้ค่ะ ไหลลงมาข้างล่าง พอถึงข้างล่างแล้ว ถ้าเกิดว่าชามยังรับไม่ได้ ก็เด้งกลับข้างบนต่ออ่านะคะ ก็คือหายไปแล้วก็กลับขึ้นข้างบนต่อนะคะอ่ะเราจะทำไว้ในคำสั่งคือ forever คือทำงานเรื่อยๆทำงานซ้ำๆตลอดตลอดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ พอเราใส่แบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ พอเราใส่แบบนี้เสร็จเอ่อหนึ่งอัน หนึ่งอันที่ ครูลืมก็คือเมื่อกี้ไม่ได้กำหนดทิศทางของตัวละครที่ อ่าก็ต้องเป็น point in direction นะคะ point in direction สั่งให้มัน เคลื่อนที่ลงข้างล่างนะคะ ก็คือเป็นชี้ลงให้ให้มันชี้ลงลูกลูกบอลจะต้องไหลลงข้างล่างไหลลงข้างล่างนะคะลืมเมื่อกี้เราเวลาเราทำตัวละครเนี่ยเราอย่าลืมกำหนดทิศให้เขาว่าตัวละครเนี่ยจะอยู่ในทิศใดนะคะ เวลาที่มันจะเคลื่อนที่ให้มันไปทิศใดก็อย่าลืมคำสั่ง point in direction ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ในการเคลื่อนที่ของมันนะคะจะมีเงื่อนไขนิดนึงคือมันจะต้องมีการเช็คว่าเอ๊ะลูกบอลเนี่ย มันสัมผัสกับ กับเอ่อ เวทีเอ่อเวทีไหม สัมผัสกับ ตัวชามไหมถ้ามันไหลลงมาแล้วมันสัมผัสกับชามลูกบอลก็ต้องหายไปหรือถ้ามันไหลลงมา มันไม่ได้สัมผัสกับชามก็จริงแต่มันไหลลงมาจนถึงข้างล่างแล้วแล้วมันไปสัมผัสกับขอบเวทีข้างล่างแล้วลูกบอลก็ต้องหายไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะก็จะมีคำสั่งเข้ามาเกี่ยวข้องคือคำสั่ง if นะคะคำสั่ง if แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งคือเป็นคำสั่งที่ให้ทำซ้ำ จะแยกเป็นสองส่วนคือส่วนของการเดินของของการเดินของลูกบอลนะคะ มันจะเป็นตัวสั่งเดินเดินไปเรื่อยๆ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 จนกว่าจะถึงขอบเวทีถ้าถึงขอบเวทีเมื่อไหร่ก็ให้ หายไปให้หายไปนะคะอ่ะ เอาคำสั่งทำให้ลูกบอลเดินได้ก่อนทำให้ลูกบอลเดินได้ก่อนนะคะโดยมีเงื่อนไขว่าลูกบอลจะเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆจนกว่าจะถึงขอบเวทีเพราะฉะนั้นการเดินเรื่อยๆมันคือการทำซ้ำแต่ซ้ำอย่างมีเงื่อนไข ซ้ำอย่างมีเงื่อนไขหมายความว่า จะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะหยุดทำนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ในการทำซ้ำแบบมีเงื่อนไขเราใช้คำสั่งคือ repeat until Repeat ที่เราเคยเจอมาสัปดาห์ก่อนๆ คือ repeat ที่เรารู้จำนวนรอบใช่ไหมคะ ใส่ใส่ให้เดินสิบรอบ ใส่ให้เดินห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ repeat วันนี้คือไม่รู้กี่รอบ แต่ให้ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น มันถึงจะหยุดทำนะคะ ก็คือใช้คำสั่งคือ repeat until ก็เอา repeat until มาซ้อนเอาไว้ใน forever เหตุผลที่ต้องซ้อนใน forever เพราะอย่างที่บอกลูกบอลจะต้องปรากฏอยู่ที่หน้าจอตลอดเวลานะคะ ต้องมีลูกบอลสุ่มปรากฏขึ้นในหน้าจอตลอดเวลาจนกว่าจะกดหยุดทำงานนะคะ repeat จะควบคุมแค่ในส่วนของการเดินเฉยๆอ่ะทีนี้มันจะ repeat นะคะ แล้วหยุดทำเมื่อไหร่ หยุดทำมันจะหยุดเดินต่อเมื่อลูกบอลตกมาถึงขอบเวทีนะคะ มันจะหยุดเดินต่อเมื่อลูกบอลตกมาถึงขอบเวที เดี๋ยวขอ ลดตรงนี้โอเคไม่ได้แล้ว ก็จะไปคำสั่งที่ touching ค่ะ touching นี้ใช้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ touching touching ตัวนี้ค่ะ touching อ่า touching แต่ว่าเราจะเอา touching นี้ไปใส่ไว้ใน until เห็นไหมคะ ในช่อง until เนี่ยมันมีรูปรูปร่างแบบเดียวกันเลยกับ touching นะคะ เอา touching ไปใส่ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ค่ะ ก็คือมันจะหยุดทำเมื่อลูกบอลไปชนขอบเวที ขอบเวทีก็คือ edge เปลี่ยนจาก mouse pointer เป็น edge นะคะ ก็คือมันจะเดินเรื่อยๆ จนกว่าไปแตะขอบ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเอาคำสั่งเดินไปใส่ เดินก็คือ move นะคะ เอา move ไปใส่แบบนี้นะคะ อ่ะ เราลองลองสั่งให้เขาทำงานดูซิว่าเขาทำไหมนะคะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ลบร้อยหกสิบมันแตะขอบ ขอขยับลงมานิดนึง เอ๊ะ เอาเหลือแค่ร้อยห้าสิบห้า อ่ะ ย้ายมันแตะขอบถ้าอย่างนั้น อ่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เหตุผลที่มันไม่เดินเพราะมันมันสัมผัสกับขอบอยู่ มันก็เลยไม่เดินนะคะอันนี้ลงมานะคะ ลงมา อ่ะ ลงมาเสร็จจะเห็นว่า เอ๊ะ มันลงมาแล้วมันไม่ขึ้นข้างบนแล้วอะเหตุผลที่มันไม่ขึ้นข้างบนเพราะตรงนี้พอมันลงมาถึงข้างล่างเสร็จนะคะ เราจะบอกว่าเมื่อ เมื่อมัน until มาถึง edge ตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราจะให้มันหายไปค่ะ จะให้มันหายไปก็คือต้องต้อง hide เอาคำสั่ง hide มานี่นะคะ ไอ้ตรง repeat ตรงเนี้ย ตรง repeat ตรงเนี้ยคือการเดินเฉยๆ อ่า แต่พอเดินถึงขอบข้างล่างแล้วให้มันหายไป ทีนี้พอมันหายไปปั๊บ มันจะวนกลับขึ้นไป ขึ้นไปทำที่ forever ใหม่แล้ว ขึ้นไปทำที่ forever ใหม่นะคะ ตรง forever ตรงนี้นะคะ โทษทีกูใส่ forever คุมผิด Forever จะต้องคุมทั้งหมดเลย โอเค Forever จะต้องคุมตั้งแต่ตรงธงเขียวเลยนะคะ อ่ะ มันถึงจะทำงานแบบนี้ เอาใหม่ แก้ แก้ forever นิดเดียวนะคะ ขยับ forever ให้คุมทั้งหมด เพราะมันจะต้องทำงานตลอด เห็นไหมคะ ทีนี้มันก็จะ จะลงได้ตลอดแล้ว นี่คือมัน มันเคลื่อนที่ได้ตลอดแล้วนะคะ อ่า สุ่มตำแหน่งที่ปรากฏเห็นไหมว่าแต่ละครั้งอะค่ะ มันจะปรากฏในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะคะ อ่า ความเขาเรียกอะไรอะ แนว แนวด้านบนอะมันจะปรากฏตรงประมาณเดิม แต่ว่าตรงแกน x อะค่ะ มันก็จะสุ่ม x ไปเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการจะให้มันเดินช้าลง ให้มันหล่นหล่นช้าลงอะค่ะ ถ้าต้องการให้หล่นช้าลง เราก็จะต้องหน่วงตรงที่เดินอะค่ะ เราต้องหน่วงเหมือนที่เราทำตัวละครให้เดินนะคะ เราเวลาเราตัวละครมันเดินแล้วเราอยากจะให้ตัวละครมันเห็นว่ามันสลับท่าทาง เราก็ต้องหน่วงมันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะต้องหน่วงมัน โดยการใช้คำสั่งคือ wait อ่า มาใส่ตรง move เนี่ยค่ะ อยากจะให้ลูกบอลหล่นช้าหล่นเร็ว อ่า ใส่สัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดูว่ามันจะหล่นช้าลงไหม เห็นไหมคะ มันจะหนืดลงแล้ว มันจะช้าลงนะคะ มันจะช้าลง ถ้าเราใส่ตรงนี้เป็น อ่ะ stop ถ้าเราใส่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็จะยิ่งช้าลงไปอีก เห็นไหมคะ อ่า อยากให้เกมยาก เกมง่ายก็คืออยากให้ลูกบอลหล่นเร็วหล่นช้าก็มาหน่วงเวลาตรงนี้นะคะ